สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาลองเจ้าตัวนี้กันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็น มีดสำหรับท่านใช้มีดมือขวาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมจะฟันด้วยมือซ้ายนะครับ ลักษณะการทำงานของคมก็คือ ด้านหนึ่งจิกด้านหนึ่งระเบิด ซึ่งเป็นสไตล์เฉพาะตัวของ มีดคมที่แบ่งซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเรามาดู การทำงานของมันกันนะครับว่ามันจะทำงานยังไงนะครับ ขออนุญาต หักกล้องลงนะครับ เรามาดูการทำงานของคม นี่คือการทำงานของคมนะครับ สำหรับมีดที่ถนัดขวานะครับ แต่ฟันด้วยมือซ้ายนะครับ ลักษณะการฟันก็คือ ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นฝั่งจิกลงตรงๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราจะเห็นว่ามันจะ ทำหน้าที่ระเบิดไม้ก็คือ ผลักเศษไม้เนี่ยออกมานะครับ ทำให้ดูอีกทีนึง นะครับนี่คือ การทำงานของคมนะครับ เป็นลักษณะเจ้าตัวนี้ มันสามารถที่จะทำได้ แบบเร็วๆนะครับก็คือ อัดหนักๆแล้วก็ฟันเร็วๆได้เพราะว่ามีดมันจะไม่ติดนะครับ เพราะว่าการฟันลักษณะอย่างเงี้ย มันจะเป็นลักษณะของการฟันแบบ เปิดปากนะครับ เปิดปากเสร็จแล้วก็ตัดทิ้งเปิดปากตัดทิ้งเปิดปากตัดทิ้ง เพื่อที่จะหยั่งคมมีดเข้าไปนะครับหยั่งคมมีดเข้าไปยัง รอยฟันของเราโดยที่เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง กลับไปฟันอีกฝั่งหนึ่งนะครับแค่อัดเข้าไปฝั่งเดียว แล้วก็สุดท้ายแล้วเวลาที่เราจะให้ไม้ล้มเราก็ ไป ฟันข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็ผลักนะครับ ผลักเสร็จแล้วไม้ก็จะลงมานะครับ ตัวนี้เป็นไม้เหมือนเหมือนว่าจะเป็นสารทองนะครับ เหมือนว่าจะเป็นสารทองแต่ว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวข้างบนมันเนี่ยครับ มันตายแล้วนะครับ เห็นว่าข้างบนนี้มันตายแล้วนะครับ ก็เลยเอาไว้ลองมีดนะครับ นี่คือการทำงานของคมของเล่มนี้นะครับ คมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ คมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดูลักษณะการกินไม้ แบบ แนวตัดเฉียงนะครับ หรือที่เรียกกันว่างานถากนะครับ มาดูลักษณะของการกินไม้ของคมนี้นะครับว่า มันจะ ถากได้เฉียงแค่ไหนนะครับ ดูลักษณะการกินไม้แบบแนวเฉียงนะครับ